ตู้เชื่อมน่ะ
เออ
เอาลองเบิ่งกันเอาตู้เชื่อมมันชาร์จไฟบัดนี้แหม บ่เคยเห็นจักเทื่อได้นี่ เอาลองเบิ่งกันนะ บ่ระเบิดมันบ่
เขาปรับลงต่ำสุด
ต่ำสุด
เออ อย่าให้มันลบศูนย์เลย เดี๋ยวมันก็สิเข้าโดยอัตโนมัติ
เขาต่อจังไหนต่อไฟ
บวกเลยบวก ลบเลยลบ
เอามันมีอ๋อลบใส่ลบใส่12เลยบ่
ตู้อินเวอร์เตอร์ดิ
ใส่12เลยติ
24เลยเหรอ
บ่
12ก็ใส่12 24ก็ใส่24เลย
อ๋อมันตัดเองโอ้ไปคลิปมีเอาเบิ่งกันนะ
เปิดแป้ตู้
บ่ระเบิดมันบ่นั่งใกล้ได้ยังบ่นี่
ระเบิดก็ตายไปน้ำกันแล้ว
ว้ายตายยังไงเนาะลูกจะว้ายเลย โอ้ยไฟแตกภาพๆอยู่เว้ย
รอสักครู่เดี๋ยวกามันเข้ากัน
ฮะ
จัก
30วิ
30วิ ช่างว่าเบิ่งไว้ดิเบิ่งไว้ เพิ่นพาเฮ็ดนั่นนี่ ตู้เชื่อมไอ้นั่นใส่ลบบ่
กาวใส่ดิน
กาวใส่ดินเลย
เออบวกก็ใส่บวก
เอาเจ้าคือใส่สายน้อยเด้อสั่นบวก
อ๋อบ่เป็นหยังปากเชียบมันยังไงนะ
อ๋อบ่ไอ้สายลบไอ้สายบวกไหม
ใส่บวก
นั่นเด้ใส่ดำๆนะใส่น้อยๆได้คือเอา
เออ แต่ดีเป็นการลดกระแสบ่ให้มันแห้งไปนำ
บ่สร้างว่าแต่ว่าต่อผ่านโมแบตเลยติ ต่อผ่านโมแบตเลยตินี่
ครับเนี่ย บวกก็บวกลบก็ลบเลย12กับ12ก็ใส่ตามขวมันเลย
เอาสไปเดอร์แฮร์เบิ่งกันนะ
เอามันท่านพอ30
30วิบ่
มันมีเจบอกอีกเลยอยู่ตึง
ไหน
ดูหนังสือบอกกันนะ29คันฮอด3คุณละเห็นบ่
อ๋อเวนอันนี้คือวัดวน
เออวัดบนเดี๋ยวให้มันขึ้น30ก่อนเดี๋ยวอีกนิดเดียว
ช่างว่าเอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง เมื่อกี้นี้คือ แบตไม่มีไฟ
โอ้ พัดลมมันลงเลยนะ
หุ้ยพัดลมยัง
โอ้โห
สตาร์ท
เอายับออกจากเก่า เออ พิษว่ะวะนี่ ติดเซล โอ้ยเสียงเสียงอย่างแน่เสียงอย่างแน่